ครับท่านกำลังชมรายการ Pongpuai กับผมเภสัชกรสุวัฒน์ สินสุวงศ์หมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทย ก็เราส่งผ่านที่ทีวีดาวเทียม สิบสาม สยามไทยจันทร์อังคารพุธศุกร์บ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงครึ่ง รอบทบทวนจันทร์อังคารพุธพฤหัสตีห้าถึงหกโมงเช้า ช่วงนี้ถ้ามีการถ่ายทอด เข้าไปดูตอนตีห้าถึงหกโมงเช้าหรือ ท่านสามารถดูเข้าไปผ่าน YouTube ได้นะครับ ผ่าน YouTube พอ YouTube ก็ไปเปิดตรงแว่นขยายแล้วก็พิมพ์คำว่า Pongpuai ท่านก็จะได้รับชมรายการ Pongpuai นะครับ ส่วนมาก รายการใหม่ๆที่ยังไม่ได้ปรับปรุงโปรแกรมพวกพวกภาพพวกวิดีโอก็ ท่านอาจจะรับชมได้ตั้งแต่สัก บ่าย บ่ายโมงก็น่าจะดูได้ละนะ หรือไม่ถ้าจะชัดๆก็เข้าไปดูของ สิบสาม สยามไทยก็จะชัดมากขึ้น นะครับ นะ ก็ตอนนี้บ้านเมืองก็อย่างนี้ครับ ถ้ามีเขามีการเดินบนถนนเมื่อไหร่ ทาง สิบสาม ก็จะถ่ายทอดรายการของเราก็ ข้ามไปท่านก็ไปดูตอนตีห้าถึงหกโมงเช้าหรือไปดูใน YouTube อย่างที่ผมเล่าเนี่ย ก็จะไม่ขาดตอนครับนะ อ่ะเสร็จแล้ววันนี้เราก็มาเรื่อง เรื่อง บางคนฟังอาจจะรำคาญอย่ารำคาญนะครับชีวิตของเราเลยนะ เป็นชีวิตของเราเลย โควิด สิบเก้า โควิด สิบเก้า ตอนนี้ครับ ปรากฏว่าในอังกฤษในอเมริกาเนี่ย มันมีมันมีโควิดพาเราขึ้นมา ไอ้โควิดพาเราเนี่ยกำลังมีปัญหาอย่างมากเพราะมันมาใหม่ ติดต่อได้เร็วกว่าเดิม ทำให้ทั้งอังกฤษทั้งอเมริกาตอนนี้มี คือติดโควิดวันละหมื่น นะ วันละหมื่นนี่เยอะนะครับ นะ แป๊บเดียวนะ แล้วก็ ในอเมริกานี่ไม่ใช่หมื่นด้วยมันขึ้นไปหลายๆหมื่น ตอนนี้ยอดผู้เสียชีวิตของอเมริกา สี่แสนเจ็ดหมื่น คนละ ตอนที่ดอกเตอร์ นายแพทย์ที่ปรึกษา ของประธานาธิบดีทรัมป์ บอกว่าถ้าเราไม่ใส่หน้ากากไม่อะไรเนี่ย ยอด ผู้เสียชีวิตอาจจะขึ้นถึง สามแสน นะ ตอนตอนว่าก็ทรัมป์ก็โกรธใหญ่เลยบอกไม่จริงแต่วันนี้ สี่แสนเจ็ดหมื่น แล้วครับ ยอดคนตายเพิ่มเรื่อยๆแล้วก็ มากกว่าผู้เสียชีวิตในสงครามโลกครั้งที่สองอ่ะ สำหรับอเมริกานะ เขาก็ระดมฉีดวัคซีนกันใหญ่เลย ระดมฉีดวัคซีน ก็พลเมืองอเมริกามี สองร้อยห้าสิบ ล้านประมาณ ต้องฉีดให้ได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เยอะ <laughs> ก็ต้องไล่ฉีดกัน เสร็จแล้วตอนนี้มีปัญหาอีก ปัญหา ปัญหาคือเจ้าโควิดกลายพันธุ์ครับ ในอเมริกายังพิสูจน์ไม่ได้ชัดเจนเท่าไหร่ แต่ในแอฟริกาใต้ แอฟริกาใต้เนี่ย เขาเริ่มหยุดการใช้วัคซีนแอสตราเซเนกา เพราะว่าต้องดูข้อมูล เขา เขาเริ่มเชื่อกันในแอฟริกาใต้นะ ว่าวัคซีนแอสตราเซเนกาเนี่ย ไม่ได้ผลสำหรับเจ้าโควิดผ่าเรา โควิดตัวใหม่ว่างั้นเถอะ แต่ในอังกฤษใน อี ยู ก็ยังบอกว่ามันไม่มีปัญหาอะไรมันใช้ได้ ก็อาจจะเป็นเรื่องราวการค้าของวัคซีนก็ได้นะ เสร็จแล้วในประเทศไทย ประเทศไทยเรารู้ละ ตอนนี้เรามาแน่ละ วัคซีนของเราเนี่ย ก็ปลายปลายกุมภาเนี่ยครับ ปลายปลายกุมภาเราก็จะเริ่มฉีดวัคซีนกันละ สำหรับบุคลากรทางการแพทย์ พวกพยาบาลนะ พวกอสม ก็จะเริ่มฉีดก่อน แล้วก็ผู้มีปัจจัยเสี่ยง ปัจจัยเสี่ยงคืออะไรครับ ปัจจัยเสี่ยงก็เนี่ยครับ พวกสูงอายุ พวกเบาหวาน พวกโรคเลือด โรคหัวใจอย่างเงี้ย ก็ถือว่าเป็นปัจจัยเสี่ยง ก็จะฉีดให้ก่อนนะ ก็มา มาอย่างนี้ อันนี้ข่าวสุดท้ายก็เล่าให้ฟังว่า หก มกรานะ เราก็ประมาณ เราอยากจะฉีดประเทศไทยวางแผนไว้จะฉีดวัคซีนให้ได้ประมาณสัก สามสิบสาม ล้านคน ก็คือร้อยละห้าสิบ ของประชากรไทย อย่างนี้แปลว่าเราคิดว่าคนไทยมี หกสิบหก ล้าน ก็ฉีดสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยละห้าสิบเนี่ย ก็พอวางแผนอย่างนี้ก็วางแผนอย่างนี้ต่อว่า สอง ล้านคนแรกนี่ครับ สอง ล้านคนแรกเนี่ย เรามาจาก โควัค Facility ของจีนนะ อาจจะมาจาก โควัค ของจีน เราก็จัดลำดับมาเรื่อยๆ อันนี้คือแผน ทีนี้มาสรุปละ สรุปว่า เราจะมีวัคซีน สองแสน โดส ก็ใช้ได้ หนึ่งแสน คนในเดือนปลายปลายเดือนกุมภาพันธ์นะครับ บุคคลที่ได้ฉีดก็จะเป็นพวกบุคลากรทางการแพทย์อย่างว่าแหละ หมอพยาบาล บุรุษพยาบาลอะไรต่ออะไรที่อยู่ที่สัมผัสกับคนไข้นะ รวมทั้งอสม ก็จะได้ด้วยนะครับ พื้นที่ทีนี้ พวกนี้ฉีดก็จริงแต่ว่าพื้นที่ที่ฉีดก่อนก็ไอ้ตรงที่กำลังระบาดเยอะแยะหมด ก็ที่สมุทรสาครระยองชลบุรี นะ อันเนี้ย ประมาณ สองหมื่น คนจะได้ดูดูกันก่อน เราอย่าอย่าลืมว่าเราจะฉีด สองแสน นะในชุดแรก สองหมื่น คนในสมุทรสาครระยองชลบุรีแล้วก็ที่อื่น รวมอีก หนึ่ง หนึ่งแสนแปดหมื่น คนแล้วก็ สองแสน คนในชุดแรก นะครับ ทีนี้เราจะมีวัคซีนมาจากมาอีก แปดแสน โดส ในเดือนมีนาคม แปดแสน โดสเอาสองหารเพราะว่าวัคซีนต้องฉีดสองหน ก็จะได้สี่ สี่แสนคนนะนะ ซึ่ง สี่แสน คนคือก็อย่างนี้ครับ ในชุดแรก ไอ้เข็มสองเนี่ยต้องฉีดจากพวกชุดแรกที่ สองแสน คนนะนะ ก็ ก็ สองแสน โดส เอามาฉีดให้ สองแสน คนที่ฉีด ฉีดไปเมื่อปลายปลายเดือนแล้วนะ ปลายปลายเดือนกุมภาพันธ์นะนะ ทีนี้เราได้ แปดแสน ใช่ไหม สองแสน ฉีดไปให้พวกชุดหนึ่งก่อน แล้วก็ชุดสองอีก หกแสน ก็มาจังหวัดที่มีการควบคุมสูง จังหวัดชายแดนตะวันตก พวก ภาคใต้ ทำไม ก็ตะวันตกก็ติดทางพม่ากำลังระบาดกันเยอะแยะ ทางภาคใต้มาเลเซียก็ไม่เบาครับ มีผู้ติดเชื้อวันละพัน เราก็จะฉีดตรงนี้ก่อน ตกลงจะ หกแสน โดสเนี่ย ก็ฉีดได้ สามแสน คนนะ ก็จะไปอยู่ที่ด่านหน้าด่านนะนะ อ่ะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นนะครับ เดือนเมษา เราจะมี เราจะมีวัคซีนมาอีก หนึ่งล้านโดส หนึ่งล้านโดส ตรงเนี้ยเราก็จะได้ฉีดพวกเข็มสอง หกแสนคน แล้วอีก สี่แสน คนก็พวกใหม่ก็ฉีด สี่แสน คนก็ ฉีดได้ ฉีดไปนะครับ ก็ตกลง อันนี้เรื่องราวที่เล่าให้ฟัง ก็ให้ให้อย่างนี้ครับ การจัดหาวัคซีนของรัฐบาลไทยนะ เรามาแบบตกลงกันตัวๆ เขาเรียกทวิภาคี นะครับ เราตกลงกับ แอสตราเซเนกา ตรงนี้ แอสตราเซเนกา เราตกลงมา ยี่สิบหก ล้านโดส ยี่สิบหก ล้านโดส ทีนี้ก็ ยี่สิบหก ล้านโดสนี่ก็อย่างที่บอกอะ ประมาณกลางเดือนมิถุนายนนะเราจะได้มาประมาณ ชุด แรกก่อน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ ยี่สิบหก ล้านโดสนะ ช่วงนี้ก็ ไปอีกทีหนึ่งก็ มี การจัดหาวัคซีนเพิ่มนะ ตอนนี้ประเทศไทยเตรียมสั่งซื้อ วัคซีนเพิ่มอีก สามสิบห้า ล้านโดส ก็เป็นทั้งหมดเราก็จัดมาได้ หกสิบเอ็ด ล้านโดส ก็ สามสิบ ล้านคนประมาณนั้นนะนะ ก็มาว่า เนี่ยชุดนี้แหละ แล้วตอนนี้เราก็เริ่มหา วัคซีนแหล่งอื่นๆอีก ตอนนี้กระทรวงสาธารณสุขกำลังเจรจากับ ซีโนแวคไบโอเทค วัคซีนของจีน เราอาจจะจัดหาจากจีนได้ นะ ในช่วงแรกเนี่ยประมาณ สอง ล้านโดส สอง ล้านโดสจากจีนนะ ซึ่งอันนี้ติด เร็วช้าอยู่ที่การอนุญาตของอย.ทั้งประเทศไทยทั้งของจีนนะครับ ก็งบประมาณที่ซื้อ หนึ่งพันสองร้อย กว่าล้านบาทนะนะ อ่ะ เสร็จแล้วเราก็บอกว่าให้รู้ว่าเราเจรจาซื้อ เอ่อวัคซีนเนี่ย จากการเงื่อนไขการต่อรองนะ วัคซีนโคแวค สองล้านโดสเดือนกุมภาพันธ์มีนาอย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้นี้ นะครับ อ่ะเราก็มาบอกว่า ให้รู้ว่าพอเราฉีดวัคซีนไปแล้ว อัตราการตายก็จะไม่สูงมาก นะ การระบาดก็จะลดลง แต่แน่นอนก็ต้องตกลงกัน ถึงว่าจะฉีดวัคซีนยังไงก็ต้องใส่หน้ากากล้างมือช้อนกลางก็ รับประทานร้อนนะ เดินออกกำลังกาย ระวังอย่าให้ท้องผูก ถ้าใครเคยสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟก็เริ่ม สวนใหม่ได้แล้วนะครับ ก็ไม่ให้ท้องผูกนะ ก็ให้ระมัดระวังการพาตัวไปในที่ต่างๆ โดยเฉพาะบ่อน บ่อนไก่บ่อนการพนันไพ่ป๊อก <laughs> นะ นะ ปลากัดกัดปลาชนวัวชนไก่ อันนี้ไม่ไปทั้งหมดแล้วครับ เพราะว่าไปแล้วมันมีการเชียร์เก็บ ฝอยละอองน้ำลายมันปลิวไปปลิวมาเรามีโอกาสติดโควิดได้ง่ายนะ ก็พอมาอย่างเงี้ย ก็อย่างว่า ใส่หน้ากากให้แน่นเข้าไว้นะ ดูแลกันดีๆ การติดต่อมันก็จะไม่ไม่ไม่มา ไม่มาเบียดเบียนบีทาเรานะ ก็ เล่าให้กันฟังอย่างเงี้ยครับ เสร็จแล้วก็มาอยู่ อันนี้พูดไปหลายหนแล้วแต่ว่าพูดให้ เข้าที่เข้าทาง ของศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์อมร ลีลารัศมี ผมอ่านหลายหนแล้วนะครับ ชอบ <laughs> ชอบเพราะว่าอะไรท่าน พูดกันตั้งแต่ว่า ตอนที่มันระบาดจากสนามมวย กับ กล้วยน้ำไทยร้านเหล้ากล้วยน้ำไทยตอนนั้นก็ ทำให้เราตื่นเต้นกันมากมายแต่คราวนี้มาใหม่ มาจาก มาจากบ่อนในต่างประเทศ แล้วเผลอแป๊บเดียวบ่อนในตะวันภาคตะวันออกเยอะไปหมด ก็เป็น super spreader แล้วก็หนักที่สุด เลียนแบบอู่ฮั่นเลยครับก็คือ เอ่อตลาดกุ้ง ของสมุทรสาคร คือใครจะ ซื้อกุ้งไปขายไปอะไรไปไปไปไหนมาไหนเขาก็ต้องขับรถ มาซื้อกุ้งที่สมุทรสาคร แล้ว แม่ค้าแม่ขายแถวนั้นก็ติดโควิด ติดโควิดเจ้ากุ้งพวกนี้มันก็ติดโควิดด้วย และสมุทรสาครเป็นที่ที่มีแรงงาน พม่าเยอะมาก นะครับแล้วพม่าท่านก็ ไปกลับไปกลับกลับบ้านของตัวเอง เขาเรียกว่าท่าขี้เหล็กกันนะ แล้วก็ไปเอาเชื้อที่ระบาดอยู่ในพม่ากลับเข้ามา ตรงนี้ครับเยอะมากเยอะมากแล้วจนป่านนี้เรา เขาเรียกว่าอะไรตรวจอย่าง เข้มงวด คือตรวจอย่างละเอียดยิบเลยนะครับวันละหมื่นคน ก็จะทำให้ผู้พบผู้ติดเชื้ออยู่ ตอนนี้ก็เป็นหลักร้อยแล้วจริงๆถ้าไม่ไม่ตรวจตรงนี้นะ ก็จะมีแค่สิบสอง สิบสามคนเอง นะครับแต่ว่าเราต้องเอาออกให้หมดเพราะว่า พวกที่ไม่แสดงอาการเดี๋ยวมันแสดงอาการที่หลังเรายุ่ง นะครับ ก็อ่ะว่ากัน ก็ อาจารย์ ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์อมรท่านก็ให้ให้หลักว่า อย่างไรก็ตามนะครับ เพื่อไม่ว่าจะฉีดวัคซีนแล้วหรือไม่ฉีดวัคซีนนะ ก็ต้องอย่าอยู่ในห้องในอย่าอยู่แออัดในห้องแคบๆที่ไม่มีการอากาศถ่ายเทก็คือเปิดแอร์ตลอด แล้วก็ อย่าไปนั่งใกล้ชิดกับคนไม่รู้จักความจริงรู้จักก็ห่างไว้สัก เมตรหนึ่งก็ดีนะ ทีนี้ในกรณี ติดเชื้อเกินห้าคนเนี่ยต้องรีบแจ้งนะครับ การติดเชื้อจะทำได้ง่ายขึ้นเมื่อมีการร้องตะโกนเชียร์กีฬาร้องเพลงนะ แล้วก็มีเพศสัมพันธ์อันเนี้ย มาเลยครับ โควิดมันติดได้แน่นอน ก็อ่ะ ก็ตอนนี้ก็ให้รู้ว่า เราก็คงต้องตั้งการ์ดสูงไว้ ไม่ให้มันมีปัญหา สำหรับพวกเราทั้งหลายนะ อ่ะก็มาเล่ากันต่อ ก็ ให้รู้ว่าเจ้าวัคซีนมาแล้วนะจะไปฟังพวกชังชาติที่พูดซะเสียหายหรือหรือ มีรายการเหมือนคนเหมือนคนอเมริกา คนอเมริกานะ ก็พวกเดินขบวนในอเมริกามีพวกหนึ่งเขาเรียกว่า เอ่อ Q Q R นน Q R นน ตัว Q แล้วก็ A N O N ผมอ่าน Q R นนแต่ความจริงฝรั่งเขาอ่านเพราะกันนี่ พวกนี้เขาเชื่อว่าเขาเชื่อว่าเจ้าโควิดไม่มันไม่รุนแรงหรอกมันโกหก คือเขาเชื่อประธานาธิบดีอดีตประธานาธิบดีทรัมป์ ว่ามันก็เหมือนไข้หวัดทั่วๆไปแหละแต่มันเป็นไอ้นู่นไอ้นี่ เพียงแต่มาประกาศภาวะฉุกเฉินเพื่อจะควบคุมผู้คนไม่ให้เดินขบวน อ่ะ พวกคิวอานนท์ก็เชื่ออย่างนี้เลยนะ พอเชื่ออย่างนี้พอพอเชื่ออย่างนี้ปุ๊บเรื่องใส่โน่กงหน้ากากโอ้ยเป็นเรื่อง อะไรล่ะ เราของเราเราเรียกอะไร เราเรียกเหมือนกับเล่นงิ้วอ่ะนะเหมือนเล่นงิ้ว เล่นลิเกอย่างเงี้ยของโกหก พวกเขาไม่ยอมใส่ หน้ากาก ก็เป็นไปตามนั้นเลย เสร็จแล้ว เมื่อเดือนที่แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ย หลังคริสต์มาส หลังงานปีใหม่เทศกาลอีสเตอร์ คนป่วยจะมากขึ้นแล้วก็จริงๆคนป่วยในอเมริกามากขึ้น แล้วตอนนี้ก็มาประกาศข่าวว่าตอนนี้ ยอดติดเชื้อลดลงไม่ถึงหมื่นอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า ทำไมยอดตายมันยังสูงปีดปาดอยู่ ก็ต้อง คือประชาสัมพันธ์ก็ต้องให้ ผู้คนมีกำลังใจนะ ก็ต้องฉีดวัคซีนกันต่อไปแต่อเมริกาเขาวัคซีนก็มีเยอะ เพราะว่าเขาผลิตในประเทศเขาหลายบริษัท ตอนนี้ไฟเซอร์นะ ไฟเซอร์ก็ ผลิตเรียบร้อยแล้ว นะครับ แล้วก็มีโคโรนาอะไรอีกตัวหนึ่งนะ ก็ว่ากัน ผมอาจจะออกชื่อผิดนะครับแต่ว่า ก็อเมริกาก็เริ่มมีแต่ว่าใน ในยุโรป บริษัท แอสตราเซเนกาเป็นบริษัทร่วมทุนของอังกฤษ กับสวีเดน ตอนนี้เขาก็แบ่งสาขาผลิตใน อี ยู ตอนนั้นมันยังคบเป็นเป็น อี ยู อยู่ ตอนนี้เกิดมีปัญหาครับ อี ยู ได้วัคซีนของ แอสตราเซเนกา ไม่พอ เกิดการประท้วงกันวุ่นวายหมด แล้วก็มาเกิดว่าเจ้าโควิดของสปุตนิกห้าที่บอกว่ามันไม่ดีไม่อะไรต่ออะไรนะ เผลอแป๊บเดียวผลการวิเคราะห์วิจัยการทดลองไปประกาศไปลงตีพิมพ์ในแลนเซ็ตหนังสือเขาเรียกว่านิตยสารทางการแพทย์ที่ได้รับการรับรอง เรื่องของใครได้วิจงวิจัยทั้งพลงในแลนเซ็ตปีหน้าโน้นก็จะได้เข้าไปอยู่ในตำราหนังสือแพทย์เลยนะครับ หนังสือแพทย์ที่เอาไปใช้เรียนหนังสือนะเป็น textbook นะ medical textbook เลย ก็ตอนนี้แลนเซ็ตประกาศให้ว่าโควิดสปุตนิกห้าเนี่ยได้ผลถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เกิดการจะซื้อขายพวกนี้เยอะแยะ ตุรกีอิตาลีมาก่อนเพื่อนเลยครับ คือเขาไม่รอของ อี ยู ละแอสตราเซเนกาไม่เอาละเขาก็เอาสปุตนิกเลย สปุตนิกก็ตอนนี้เรียกว่าพอได้อยู่ในแลนเซ็ตเนี่ยเป็นเรื่องที่ไปใหญ่แล้ว ก็มีการทดลองทดสอบทำในประเทศจีน เริ่มจะให้จีนฉีดเข็มหนึ่งสปุตนิกห้าฉีดฉีดเข็มสอง แล้วจีนก็เริ่มทดลองวัคซีนตัวสาม ตัวที่สามของเขาคือฉีดเข็มเดียว เหมือนกับอของจอห์นสันและจอห์นสันที่กำลังจะจดทะเบียนในเมืองไทยเนี่ยครับนะอ่ะวันนี้เราก็จะจบแค่นี้เดี๋ยวพ่อเด็กชายไข่ญี่ปุ่นวรคำผมเภสัชกรสุวัฒน์สินสวงหมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทยสวัสดีครับ